นะครับที่จะมอบเงินสมทบในการจัดงานในครั้งนี้หนึ่งหมื่นบาทนะครับพี่น้องขอเสียงปรบมือให้ท่านนายกด้วยนะครับ
ตัวแทนของจังหวัดรับมอบเงินจากทนายเยมด้วยครับ
อ่าเชิญบนเวทีดีไหมครับ เรื่องข้างล่าง เอาข้างล่างนี้ก็ได้
ควายที่จะประกวดเข้ามาเลยนะครับ
อ่าเชิญครับผู้ที่จะรับเงินนะครับเงินสมทบทุนในการจัดงานในครั้งนี้นะครับ อ่าคุณหมออันนะครับตัวแทนของพี่แยม
เอ่อประธานใหม่ครับเอาผมรับแทนเลยจะได้เร็วขึ้น
อ่าอยู่อยู่ด้านหน้านี่ครับท่านอาจารย์ครับเชิญเชิญเชิญข้างหน้าครับอาจารย์ แป๊บหนึ่งครับ ตรงนี้ครับ
งั้น งั้นผมขอความอนุเคราะห์ท่านนายกสมาคม
มอบให้ท่านนายกข้างบนดีกว่าครับ
ท่านทศพร ท่านทศพรรับมอบแล้วกันครับ
ครับผม เป็นการสมทบทุนในการจัดงานในครั้งนี้นะครับ ท่านนายกแยมนะครับพี่แยมนะครับเจ้าของเบิ้มไทยล้านนะครับมอบเงินรางวัลสมทบทุนในครั้งนี้เป็นจำนวนเงินหนึ่งหมื่นบาทนะครับพี่